ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้เรามาพบกันเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ได้นำ พระเนื้อผงมาได้ชมกันนะครับ ครับสำหรับเนื้อผงสมเด็จองค์นี้นะฮะก็จะเป็นสมเด็จเก้าชั้น วัดท่าอุดมนะครับ ครับที่เห็นตรงนี้นะฮะคือพระสมเด็จเก้าชั้นวัดท่าอุดมนะครับ วัดท่าอุดมตำบล ตะเคียนทองอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่น่าสนใจนะครับ นี่นะฮะก็เป็นเนื้อผงนะครับสำหรับองค์นี้นะฮะ ก็ที่เห็นนี้นะฮะก็ จะมี มวลสารผสมอยู่ข้างในนะครับ ก็จะเป็นเห็นเป็นจุดดำๆดำๆข้างในนี่นะฮะ ก็เป็นเนื้อที่สวยงามทีเดียวนะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะฮะ ก็จะเป็นสมเด็จเก้าชั้นนะครับ มาจากวัดท่าอุดมนะฮะ ครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะฮะออกในปีพ.ศ. 2546 นะครับ ก็ผ่านมาแล้วหลายปีนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นพระที่สวยนะครับ สำหรับคนที่ชอบสมเด็จแบบนี้นะก็น่าเก็บสะสมทีเดียวนะครับ ครับสำหรับด้านหลังนี้นะฮะก็จะเป็น ด้านหลังนี้นะฮะจะเป็นลูกนิมิตนะครับจะ เป็นพานวางลูกนิมิตอยู่ ตรงกลางตรงนี้นะครับก็ ค่อนข้างจะเห็นยากสักนิดนะฮะ ด้านล่างนี้นะฮะก็จะเป็นตัวบอกชื่อวัดนะครับ วัดท่าอุดมนะฮะแล้วก็พ.ศ. 2546 นะครับ 2546 นะครับ ครับนี่นะฮะก็ ถือว่าเป็นสมเด็จอีกองค์นะฮะ ของสายจังหวัดจันทบุรีนะฮะ ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นสมเด็จที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ นี่นะฮะ ลักษณะแล้วก็ เนื้อนะฮะรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับ พระสมเด็จนี่นะฮะก็ สามารถหาเก็บสะสมได้นะครับสำหรับ สมเด็จวัดท่าอุดมนะครับ นี่นะฮะ นี่นะก็ ค่อนข้างจะ สวยงามแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ครับนี่นะครับ พระสมเด็จเก้าชั้นนะฮะวัดท่าอุดมจังหวัด จันทบุรีนะครับ ครับออกในปีพ.ศ. 2546 นะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นลูกนิมิตนะครับ ครับคนที่สนใจก็สามารถเข้าไปหาและก็เก็บสะสมได้นะครับ ถ้าชอบในพระสมเด็จแบบนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ